ซอฮาบะห์มีทรัพย์ฟีซะบีลิลลาห์ในบางส่วน บอกเมื่อเราเนียดพี่น้องที่รักอัลลอฮ์จะเปิดริสกีให้ และอินชักรตุมถ้าเจ้าขอบคุณชุกรริสกีอัลลอฮ์เปิดให้อีก เพียงแต่ว่า วันนี้เราช่วยบ่าวอัลลอฮ์จริงหรือไม่แค่นั้นเอง แต่ถ้าเราเชื่อมั่นริสกีอัลลอฮ์ให้วัลมาลุมาลุลลอฮ์ทรัพย์เป็นของอัลลอฮ์ไม่ใช่ของฉัน ช่วยเหลือพี่น้องบอกวันนี้ไม่ต้องเสียดายครับถ้าเราช่วยคนคนหนึ่งได้ ช่วยคนคนครอบครัวครอบครัวหนึ่งได้ อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่ได้ปล่อยให้เราช่วยฟรีแน่นอน เพราะการทำงานโดยไม่ให้ค่าจ้างแก่ลูกน้องเราถือเป็นซอเลม แล้วถามว่าอัลลอฮ์ให้เราบริจาคในทางของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะซอเลมเราได้ยังไง ในเมื่อเจ้าช่วยอัลลอฮ์ก็ช่วย ในเมื่อเจ้าบริจาคอัลลอฮ์ก็ให้เจ้า ท่านนบีจึงบอกว่ามานะกอซัดซอดะกะตุนมินมันสิ่งที่ทรัพย์ซอดะกะไปจะไม่มีลดเลยแม้แต่นิดเดียว ดูด้วยตาเหมือนหมดแต่จริงๆอัลลอฮ์เพิ่ม จริงๆอัลลอฮ์เพิ่มแต่ต้องการอย่างเดียวว่าเนียดช่วยพี่น้องอย่างแท้จริง จนวันนี้พี่น้องที่รักเวลาเราดูซอฮาบะห์นบี แต่อัลลอฮ์ให้ซอฮาบะห์นบีรวยๆนี่มีไม่กี่คนนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ไม่กี่คนนะครับพี่น้อง ชื่อสากรต่างๆอิบนุอัลมั่งอิบนุอัฟฟานไม่มีสากรอบูฮุไรเราะห์นะครับ เพราะท่านอบูฮุไรเราะห์พี่น้อง เพิ่งจะไปสบายตอนท้ายๆนะฮะ แต่แต่ซอเฮดคือคนยากจนคนหนึ่ง นะครับ พี่น้องที่รักอัสซิดดีกท่านอบูบักรมีทรัพย์อิสมานบินอัฟฟานมีทรัพย์ทั้งหมดมีทรัพย์แต่ถามว่าทรัพย์ที่ซอฮาบะห์มีเมื่อเขาได้ยาอัลลอฮ์ทรัพย์สินทั้งหมดของท่านชาวมะดีนะห์มีส่วนได้กินหมดเลย ซอฮาบะห์ใจเขายิ่งใหญ่เขามีต้องการให้ และสุดท้ายเขารู้จักคำว่าพอครับ เขาเชื่อว่าทรัพย์เป็นของอัลลอฮ์เมื่ออัลลอฮ์ให้ อัลลอฮ์ก็จะสอบซุมมะลาตุสอัลุนนะยะอุมะอิดินอานินนะอีม เนียมัตทั้งหมดอัลลอฮ์สอบวันกิยามะห์ ซอฮาบะห์กลัวที่สุดคือเรื่องนี้แหละครับ ซะอีดบินอามิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุพี่น้องที่รักอุมัรแต่งตั้งเป็นผู้ปกครอง บอกไปท่านซะอีดเป็นผู้นำผู้ปกครองเมืองฮิมส์เมืองฮิมส์เลย ซะอีดบอก ฉันไม่ต้องการ ในโลก ไม่มีใครหนีตำแหน่งเหมือนซอฮาบะห์ ดันเป็นผู้นำหนีครับพี่น้องไม่เคยเจอในโลกไม่บางที เคยเจอไหมบางทีไม่เอาไม่เอาขอโทษนะครับบางมัสยิดนี่ผมไม่เอ่ยมัสยิดไหนอิหม่ามมานั่งบนร้านน้ำชากูไม่อยากเป็นเลยอิหม่าม กูไม่ได้อยากจะเป็นเลยพี่น้องและวัยรุ่นสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยเรามันยกมือและใส่ไม่ลาออกเลยอิหม่าม อิหม่ามบอกไม่อยากเป็นเนี่ยเจ็ดปีแล้ว ยังอยู่เลย อิหม่ามลุกกลับบ้านเลย ตำแหน่งหอมหวานพี่น้องไม่มีใครอยากหนีแต่ซอฮาบะห์กลัวที่จะเป็นตำแหน่ง ไซบอกฉันไม่เอาอามีรุลมุอ์มินีนฉันไม่ต้องการเด็ดขาด ทำไมเอาเรื่องวุ่นวายอะไรมาให้ฉันพี่น้องอุมัรบอกคำเดียวพวกเจ้านี่หนีหมดเลยแล้วทำไมโยนมาให้ฉันล่ะ ตำแหน่งอามีรุลมุอ์มินีนยิ่งกว่านายกนะครับ ยิ่งกว่าประธานาธิบดีแต่อุมัรบอกแล้วหนีกันหมดแล้วทำไมโยนมาให้ฉันแกก็ไม่อยากเอา